ย้อนผู้ชายสิบ่แนมเนาะผู้หญิงเราผู้เฒ่าก็ยังแนมว่างาม นึกว่าบ่มีของกินนึกว่ามีแต่ไอ้
มีหมดเลยของกิน
เสื้อผ้า นึกว่ามีแต่เสื้อผ้า
ของกินมีหมด เอ่อคนซื้อก็สวยครับ ยำปู
เสร็จโจร ต้องรอพรุ่งนี้เอาไว้ ทำน่ากินมาก
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วครับ เขยอำนาจ Channel ครับ เอ่อ แต่ว่าพี่น้อง เลาะตลาดครับ ตลาดปากซอยครับพี่น้อง ตลาดปากซอยครับ ฝากพี่น้องตลาดตอนเย็น อากาศเย็นๆประมาณทุ่มหนึ่งครับพาเลาะเบิ่งตลาด ครับอาหารการกินนะพี่น้องของกินมากมาย มาพี่น้องตามผมมาเลยครับ มาเดินตลาด อืมเค้กสด เค้กครีมสดครับ
ไปทานเค้กได้นะคะ
เออ
รับได้เลยค่ะลูกค้า มีหลายรสเลยค่ะ
น่าน่ากินเลยเค้กเค้ก แล้วแล้วแม่กลับมา โอ้อาหารพี่น้อง กะปิหวาน กะปิหวาน โอ้
อะไรอีก
ซูชิซูชิ
ฮะ
โอ้พี่น้องซูชิ ตลาดปากซอยครับพี่น้อง
มี
วาซาบิก็มี
มีเอาก่อน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกสองแถมหนึ่งเหรอลูก อีกสาม ไหนอีก ไหนอีกสองอัน
ฟูกิฟูกิสั่ง ซูชิ
อะหนูขอบาซาบิด้วย อ๋อ เปื้อนมืออีกต่างหาก
อืม ผัดไทยซอยสี่ เออ อืม เอาผัดไทย
ใหม่ๆร้อนๆจ้า
อืม
มีห่อเลยครับ
เอาเอาห่อหนึ่ง
กินด้วยพ่อห่อเท่าไหร่ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อยี่ยี่สิบบาทผัดไทย
ห่อ
ผัดไทยซอยสี่
จ้าป้ายข้างล่างยังไม่ได้ติดเพิ่งเปลี่ยนโต๊ะ
เออ ไทยซอย
อร่อยบอกต่อนะจ๊ะ
ใช่ผมทำ YouTube อยู่
อ๋อ
YouTube
ค่ะช่องอะไรคะ
อ่าช่อง ช่องเขยอำนาจ Channel
อำนาจ Channel
เออเขยช่องเขยอำนาจ Channel
อ๋อเดี๋ยวจะได้เข้าไปกดถูกใจกดไลค์ให้
โอเค โอเคครับครับผม มาทาน ครับอาหารการกินมากมายครับ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
ตอนเย็น ตลาดตอนเย็นครับ ตัวนี้เป็น
นี่ก็เยอะละ
ไก่ทอด ยำไก่แซ่บ กัดไข่กัดไข่ กัดไข่ ตลาดตอนเย็นครับ ตลาดปากซอยตอนเย็น โอ้
แบบนี้ ชอบกินอะไรอีกอะ เอาอะไรปะ
โอ้อาหารการกินหลายครับพี่น้อง ไอ้ ชีสชีส ปลาหมึกย่าง
ยังจ้าเลือกได้เลยนะจ้าตัวใหญ่สามห้าสามตัวร้อยจ้า
ย่าง ของทุกอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม อันนี้ก็ทาโก ยากิทาโกยากิ ทาโกยากิ
สแกนได้จ้าแวะก่อนพี่อร่อยนุ่มนะคะ
ทาโกยากิ ตัวนี้ก็ ไทโพ ครับพี่น้องพาเลาะตลาดตลาดตอนเย็นตลาดปากซอย อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้ง นะครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง ครับ ทุเรียนทุเรียนครับเมนูทุเรียน
เนื้อดีมากๆครับผม ทุเรียนเนื้อดีสุดๆเลย
โอ้
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่ทุเรียนเนื้อดีมาก
โห ทุเรียนอะไรทุเรียนจันทบุรีเหรอ
ๆเลือกได้เลย
เหรอ เอา
หมอนทองเหรอ
ได้ทุกลูกครับผม
หมอนทอง
หมอนทองปกติโลร้อยหกสิบอันนี้เหลือร้อยสามเก้าครับ
อืม มีมีลูกโลโลโลกว่าไหม
นิ่มมีไหมคะสุกนิ่ม
อืม
เนื้อกำลังดีครับผม
ไม่เอากรอบนะคะเอานิ่ม
มาด้วยกันใช่ไหมครับ
มาด้วยกัน
ทุเรียนแนวเทพเลยจ้าเอาประมาณกี่โลดีครับผม
ประมาณสองโลขึ้นมีไหม
สองโลกว่าเนาะ
อืม ซิมซิมก่อนซิมก่อน ได้ไหมนี่
ลูกนี้สองโลสี่อ่ะสองโลหกสี่กับอีกเก้าสิบกรัมสามร้อยเจ็ดสิบสามเหลือสามร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
โอเค
ได้เนาะ
เอาพอดีนะเอาสุกพอดี
มาดูเนื้อ สุกพอดีทานนะ
เอาสุกพอดีทาน
ไม่ชอบกรอบ
สุกพอดีทานเลย
อ่าดูเนื้อนะ
ก็ดู
อืม
โอเคไหม
โอเคนิ่มพอดีเลย
ทุเรียนเนื้อเทพเอง
อืม
ของแท้
ของแท้
ของแท้แท้หวา <laughs> สมก็คุยเลย
เกรดพรีเมียมเหรอ
คุณอ่ะ
อืม
เจ้ามักนิ่มจะได้กินนิ่มอีหลี
เออ
ป่าบ่มีแขวจ้ะ
เพราะบันกันครับผม
<laughs>
ปากยังแข็งบ่ได้
อืม
งามดีเนาะ
ครับผมได้อุบลปะเนี่ย
อุบลลูก
สำเนียงให้อุบลได้แน่นี่
อุบลอุบลอุบล อำนาจเจริญอุบล
อืมแปลกันแล้วท่าน อืม ได้เนื้อโลเลยนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
เรียบร้อยจ้า
ยืมก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
ยืมค่อยผ่อน
เจ๊เอาแบบไหน
ครับ
เลยสิ
กุ้งเผา
อยู่คนเดียว
ชุดเท่าไหร่ลูก
บอกก็เข้าไป
อ๋อ
เรามาไกลนะ
เอาไหมแม่
อืม
เอาดิเอาดิ
ไกลเกินดูสิ
ไหนไซส์นี้นี่เท่าไหร่
อืม
เอาไซส์ไหนพ่อ
เอาไหนก็ได้ใช้ไหนก็ได้
เลือกได้เลยตัวเองอยากได้ตัวไหนหยิบมาเลย
สวยตัวไหนสวย แน่น ดูไม่เป็นเอาตัวนี้
ได้ครับของรับรุ่นใหม่หน้าผมเนี่ย
ตลาด
ครับผม
ตลาดปากซอยใช่ไหม เขาเอิ้นตลาดปากซอยปะ
ชอบน้ำแบบไหนบอกได้เลย
เห็นปะ
ได้เลย
ตลาด
น้ำจิ้มบ่แถมบ่ลูก อันเดียวมันสิบ่อิ่ม
ตลาดปากซอย
เรียบร้อยตัวเอง ขอบคุณมากครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเออ
อ่า
ครับผม ครับ เป็นตลาดปากซอยตอนเย็นครับพี่น้อง อืม นี่ร้านยำปูม้า
ยำไปฝากไอ้ปลา
อ่ายำยำปูม้า นั้น
ปูไม่ได้
ก็
เก้าบาท ยำ
ยำปูม้า
ก็รีบไปก่อนนะซื้อยำไปฝากไอ้ปลาก่อน ยำไข่ปูร้อยหนึ่ง ยำไปฝากไอ้ปลาก่อน
ยำปูม้าตัวละสิบเก้าบาท พี่น้อง ยำปูม้าตัวละสิบเก้าบาท ครับ
ยำ สองกระปุก
ยำไข่แมงดา ยำสามไข่ ยำสี่ไข่พี่น้อง อืม
สามกระปุกนี้มันมีแถม อย่างอื่นไหม เขาบอกเราเอาปูตัวหนึ่งได้ไหม
ตัวละสิบเก้าบาท
ขายถูกถูกมาก
เก้าสิบเก้าคนแล้ว ครับ
ครับตอนนี้อยู่ ร้านยำครับผม
ของพี่เราสี่สิบสามจ้ะ
ครับพี่น้องรอตลาดตอนเย็นครับตลาดปากซอยครับ ปูมีแต่สดๆครับพี่น้อง เอ่อยำปูม้า อืมตัวละสิบเก้าบาทพี่น้อง
หรือหรือยังไง
ยำไข่ ยำไข่ร้อยเดียว
ใส่ปูสองตัว
อืม หยิบหยิบมาเลยปูสดๆอืมปูสดๆเลย
สดมากเลย
อืม ยังยื่นยังยื่นตรงแนวตรงแนวอยู่
นี่ นี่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 ก็เรียกในสามไข่เหรอ
ได้ค่ะ
สาม
เออสามไข่
นี่นะคะ
แล้วปูตัวหนึ่งนะอันนี้นะ
ตัวสิบเก้าเอง
อะไรวะ
กินให้ท้องแตกเลยไอ้ปลากับไอ้เบน สามตัว